สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ผม Chot TV นะคะ ไม่คิดเหนื่อยมาก อันนี้คือผมเพิ่งกลับมาจากการซื้อหนังสือที่โรงเรียนนะคะ การซื้อหนังสือที่โรงเรียนตอนนี้เนี่ยคือแบบหืมอย่างที่ผมบอกไปนะคะว่า เราจะต้องไปซื้อหนังสือที่โรงเรียนนะคะ คือพรุ่งผมบอกตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ให้เราต้องไปซื้อหนังสือที่โรงเรียน ซึ่งวันนี้นะหนังสือมาแล้วนะ เดี๋ยววันนี้จะให้ดูนะคะว่าปริมาณนะคะมันเยอะขนาดไหนนะคะ แต่ราคาเนี่ยไม่แน่ใจนะคะ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือเล่มที่หนึ่งนะผมอยู่ในป .ห้า นะคะ ผมเดี๋ยวทุกคนก็จะรู้นะว่าผมอยู่โรงเรียนอะไรเพราะเดี๋ยวผมอาจจะพาไปที่โรงเรียนนะไปถ่ายคลิปโรงเรียนเล่มแรกค่ะคือโซเชียลก็คือวิชาสังคมในแบบภาษาอังกฤษซึ่งผมชอบนะ ผมชอบอุ้ยสเก็ตบอร์ดแบบมีสเก็ตบอร์ดแบบเหมือนกับที่เราเล่นเลยอะเป็นแบบเดียวกันเลยนะแต่น่าจะคนละลายนี่เป็นโซเชียลอะโอ้ทำไมมีเหมือนขาดขาดตรงนี้ด้วยเห็นปะเนี่ยเป็นรอยๆอะเฮ้ยครูนี่สั่งหนังสือใหม่ใช่ไหมหนังสือใหม่ใช่หนังสือใหม่แต่มันมีรอยแล้วอะโอ้ my god โอ้โหดูแต่ละอย่างที่เขามาแล้วก็จะมีเป็นเอ่มจะเป็นทางด้านของหนังสือสุขศึกษาในภาษาอังกฤษนะก็คือ Health in Action อันนี้คือผมใส่ชุดอยู่บ้านนะฮะเพราะว่ามันร้อนแต่ตอนนี้อยู่ในห้องละเพราะว่ามันร้อนผมก็เลยต้องใส่แบบเสื้อวิ่งนะ อันนี้จะเป็นนี่เขาตีกอล์ฟอยู่ ก็ถือว่าเล่มก็ เออจริงๆอ่ะเมื่อก่อนอ่ะ ตอนผมอยู่ป .สี่ อ่ะโซเชียลอ่ะ จะเล่มใหญ่ Health อ่ะจะเล่มเล็กป .ห้า มันกลับกันนะ ดูสิ นี่โซเชียลเนี่ยนี่โซเชียลนี่ Health โหต่างกันแบบสิ้นดี อันนี้คือเกี่ยวกับภาษาอังกฤษก่อนนะภาษาไทยไม่มา อันนี้จะเป็น Science เหมือนกัน อันนี้จะเป็นวิทยาศาสตร์ เมื่อก่อนวิทยาศาสตร์ก็เล่มใหญ่เหมือนกันนะ โหแต่เล่มมันใหญ่ขึ้นนะ มันหนาขึ้นเพราะเมื่อก่อนมันบางนิดเดียวเองต่อไปฮะจะเข้าสู่หมวดภาษาไทยแล้วนะฮะ หมวดที่หนึ่งฮะหมวดภาษาไทยอันดับหนึ่งอ่ะไม่เกี่ยวก่อน เอานี่ก่อน vocabulary book คำศัพท์ โคตรง่ายอ่ะ แต่ละอันดิ nationality refrigerator sausage brush daily life หืม enjoy explain แล้วคำแรกอะ Sunday Monday Tuesday Wednesday <laughs> คำแรกนะ Sunday คำสุดท้ายอะ อ๋อ what where when who whom whose which why how แน่นอนนะเพราะเกือบทุกปีเลยเป็นอย่างนี้แหละ ต่อไปฮะก็จะเป็นสมุดไม่มีอะไรนะฮะสมุดอันนี้เป็นสมุด อ๋อ นี่ของใหม่จริงปะเนี่ยมัน พลาสติกก็ขาดเนี่ย ฮะ แบบจริง อันนี้จะมี เล่ม เล่มหนา หนึ่งเล่ม เล่มบาง สองเล่ม แล้วก็จดการบ้านหนึ่งเล่ม แล้วก็ สมุดภาษาจีนอีกหนึ่งเล่ม ไม่เยอะมากนะ ต่อไปฮะ ก็จะเป็นหนังสือยืมเรียนใช่ไหม น่าจะใช่นะหนังสือยืมเรียนนี่ไง ใช่ปะ น่าจะใช่นะหนังสือยืมเรียนมั้ง น่าจะใช่มั้งโอเค ก็คือจะเป็นสังคมศาสนาและวัฒนธรรมนะฮะ สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเดี๋ยวผมขอลองอ่าน ก็เป็นเนื้อหาใหม่นะพระไตรปิฎกและคัมภีร์ของศาสนาต่างๆ อันนี้ อันนี้ยังไม่เคยเรียนนะพระไตรปิฎก ยาก <laughs> ยากจริง แค่แค่อ่านผ่านๆนะต่อไปวิทยาศาสตร์นะ วิทยาศาสตร์ก็ สิ่งแวดล้อมสิ่งรอบตัวเรานะคะ เดี๋ยวผมจะต้องเขียนชื่อด้วย ต่อไปฮะก็เนี่ย ภาษาจีนอ๋อภาษาจีนอยู่ในพลาสติกเหรอ จริงๆภาษาจีนปกติเขาจะแถมแผ่นให้แต่อันนี้ผมว่าน่าจะเขาน่าจะไม่แถมนะ เดี๋ยวผมจะต้องแกะออกมาเขียนชื่อนะคะ แกะเลยไหม แกะเลยแล้วกัน แกะไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวต้องหาที่แกะก่อน ฮัลโหล แกะได้ไหม ไม่ได้ งั้นเดี๋ยวค่อยแกะทีหลังแล้วกันนะ ต่อไปฮะ เป็น Smart Star อันนี้จะเป็น Student Book นะ อ๋อ มันจะเป็นภาษาอังกฤษ อ่า ภาษาอังกฤษนะ อันนี้เป็นของ student ของเด็กนักเรียน มันจะมีของคุณครูด้วย <gasps> เฉลย ไม่เกี่ยว <laughs> ใช่ไหม เล่มสุดท้ายฮะก็คือเป็นของ workbook อ๋อ อันนี้เป็นเอาไว้อ่าน อันนี้จะเป็นเอาไว้ทำนะฮะ เป็นประมาณนี้ อุ้ยผมชอบอันนี้ ผมชอบอันนี้ ดูง่ายนะคะ nose จมูก จะมีอะไร มี เบนเหรอ เบน อ๋อ B E N D เบน เบนนะใช่ เบน เบน เบนดาว น่าจะง่ายอยู่แหละ ทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะฮะ ปกติหนังสือมันต้องมีเยอะกว่านี้ไม่ใช่หรอ คือถ้าเห็นหนังสือตอนป .สี่ ของผมนะ ข้างบนนะ โอ้ไม่เป็นไร นี่แหละฮะ แล้วก็ปากกาที่ผมใช้เขียนชื่อนะคะ ก็จะเป็น เดี๋ยวให้ดูนะฮะ จะเป็นปากกา อู้หกนาทีแล้วเหรอ จะเป็นปากกาตัว ตัวนี้ตัวนี้ ไม่ใช่ตัวนี้สิ ตัวไหนอะ อยู่ข้างนอกแน่ๆเลย เดี๋ยวไปเอาแป๊บนึงนะ มาแล้วฮะสำหรับปากกาฮะผมจะใช้เป็นปากกาเขียนซีดีนะคะ เห็นไหม ซี ดี อาร์ marker โฟกัสสิอ่ะโฟกัส ซี ดี อาร์ marker นะ เป็น marker สำหรับเขียนซีดีก็เขียนสมุดได้ ต้องห้ามเขียนพลาดเลยนะ เดี๋ยวผมจะต้องลองเขียนสักอันหนึ่งก่อนนะ เดี๋ยวเขียนเสร็จแล้วเดี๋ยวทำมา รีวิวให้ดูอีกทีนะคะ น่าจะเหนื่อยพอสมควร ตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วหนึ่งเล่มนะ ก็คือจะเขียนว่าเด็กชายนรโชติทองศักดิ์นะฮะ นี่โฟกัสสิ โฟกัสที่คำเห็นไหม เด็กชายนรโชติทองสะนะคะ จริงๆผมจะเขียนป ห้า แหละ แต่มันคุ้นไง มันชินกับป สี่ ก็เลยป สี่เอ้ย <laughs> ก็คือเขียนเลขสี่แล้วนะ แล้วก็ค่อยเติมเห็นว่ามันจะมีขีดเล็กๆตรงนี้ผมก็เลยวัดกลับมาเลย แล้วก็ตรงนี้ขีดฟืดลงมาเลยก็คือเลขสี่แล้ว โอ้ยไม่น่าเลยพลาดปสี่ ปสี่ ปสี่ทำหนึ่งเลขที่ก็เลขที่สี่นะคะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วมานะคะ เพราะว่าตอนนี้ผมใช้โทรศัพท์ถ่ายไง ก็เลย fast forward ไม่ได้ เดี๋ยวเจอกันนะ กดตัดเลย นี่ฮะเล่มที่สองนะคะ ไม่เละเหมือนอันแรกแล้ว อันนี้จะเป็นห้าทับหนึ่งแล้วนะ เป็นห้าทับหนึ่งแล้ว ไม่ได้เป็นแบบเสีย ทับหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเรามาแกะ ของภาษาจีนกันเลย ภาษาจีนเนี่ยผมเขียนชื่อจีนไม่เป็นนะ ผมก็เลยจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษเนาะ ได้ไหม เราชื่อจะรู้ไหม เขียนภาษาอังกฤษอะไร เขียน เขียนตัว P นะคะ แล้วก็ห้าทับหนึ่ง แล้วก็ N O no คือเลขที่ เดี๋ยวเราเอาอุปกรณ์ช่วยเหลือแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็คือจะเป็นกรรไกรนะคะ ผมไม่ได้ตัดหนังสือนะ ผมแค่แบบ เอามาขูดนี่อะได้ละ <laughs> เนี่ยนิดเดียวก็ได้แล้วอะแค่เอากรรไกรโดนนิดเดียวก็ได้แล้ว นี่แกะละ ทำไมเขาต้องเอาพลาสติกอ้ายหมุน ทำไมเขาต้องเอาพลาสติกมาหุ้มด้วย เออโอเคนะ นี่แหละ นี่ก็ทิ้งข้างใต้นะฮะ <laughs> จริงๆผมไม่ได้ทิ้งนะ ผมทิ้งลงถังขยะนะมันจะบอกเอาโอ้ยทิ้งใต้โต๊ะเลยเหรอ อะไรอย่างงี้ ลองให้ก่อน แล้วมาเขียนนะฮะ ก็คือชื่อผมนะฮะ ก็ใครอยากเขียนเป็นนะฮะ ก็พอสเอาโว้ชื่อผมเขียนง่าย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยก็ ง่ายเช่นกัน ก็ ไม่ดู <laughs> เดี๋ยวก็รู้อาจจะไป <laughs> อาจจะไป อาจจะงงก็ได้นะว่าผม เกิดเท่าไหร่ มาเจอกันนะเดี๋ยวคลิปเอ้ยได้แล้ว โอเคฮะเดี๋ยวผมว่าจะเขียนก่อนนะเดี๋ยวเจอกันนะผมจะให้ดูแบบเดียวนะไม่งั้นจะเขียนชื่อผมเป็น เอากดไม่โดน เสร็จแล้ว ซูมดูนะแคปหน้าจอแล้วซูมดูผมจะ <laughs> ช่วยปะตะตะตะ ไปต่อเล่มต่อไปนะเฮ้ยเล่มต่อไปคืออะไร เล่มต่อไปก็คือภาษาไทยนะวิทยาศาสตร์ ขอเขียนก่อนนะท่านผู้ชมฮะงานยากอยู่ที่นี่แหละอันนี้คือ วิทยาศาสตร์ใช่ไหมกับสังคมเนี่ย มันมีชื่อเขียนข้างล่างแบบนี้มีเขียนข้างล่างแบบนี้ใช่ไหมแบบมีให้เขียนข้างล่างก็จะมีคำว่าชื่อกับคำว่าระดับชั้นอยู่แต่นี่ฮะ คือผมต้องทำจริงๆเหรอทั้งหมดเนี่ยนะ เอาจริงดิคือผมรู้เลขประจำตัวตัวเองแต่ผมไม่รู้รหัสวิชา ไม่รู้ครูผู้สอน ซึ่งครูผู้สอนกับโหแกะเลย แกะเลยก็ได้เพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราต้องเริ่มใหม่หมดนะคะ เฮ้ยแสดงว่าที่เขาให้มาแค่นี้เนี่ยแสดงว่า เขาให้ไปซื้อเพิ่มแน่นอน ที่แต่บ้านผมก็มีอยู่นะ ใช่ว่าเพราะว่าผมเรียนโรงเรียนนี้มานานแล้วเดี๋ยวผมเอาให้ดูฮะ คือบ้านผมก็ยังมีอยู่ไง เนี่ยเห็นปะ มันมีอยู่เล่มหนึ่งใช่ไหม นี่มีอยู่หนึ่งเล่มพอดีเลยพอดีพอดี มีอยู่หนึ่งเล่มอ่ะทุกคนคงจะรู้แล้วนะคะว่าผมเรียนโรงเรียนอะไรดูจากตรงนี้ก็รู้ว่า <laughs> อ่านี่ฉันนะฮะโรงเรียนมารีวิทยาปราจีนบุรี นี่แหละ โอ้ยแหกพวก กล้องอาจจะตกไปนิดนึงขออภัยนะครับ แล้วก็เนี่ยแหละฮะคือเล่มเก่ากับเล่มใหม่มันก็จะอย่างนี้แหละอันนี้ใหม่กว่าอันนี้ใหม่กว่า เนี่ยเห็นปะอันนี้มันจะดูแบบเหมือนกับมีรอยมีอะไรอ่ะแต่ก็ รับได้นะเพราะว่า อ่ะผมเมื่อกี้ผมไม่ได้อยู่ในกล้องเหรอ เนี่ยมันจะมีเล่มเก่าเล่มใหม่อ่ะผมก็รับได้เพราะว่า ดีกว่าไปซื้อใหม่เลย เฮ้ยอย่าบอกว่าผมเอากระดาษนี้ไปใช้ด้วย เออแล้วกระดาษของโรงเรียนมารีวิทยานะก็จะเป็นแบบนี้ มันจะค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะมันจะขีดค่อนข้างที่จะง่ายมีวันที่เขียนข้างหน้าแล้วก็มันจะเป็นบล็อกบล็อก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 เลยมันจะมีขีดเส้นเส้นเส้นคือขีดละเอียดมากให้ดูละเอียดขนาดไหน ละเอียดจริงๆฮะละเอียดมากดู ขีดซะแบบละเอียดเลยแล้วก็ด้านหลังสุดนะคะก็จะมีเป็น สูตรคูณและมาตราต่างๆนะก็จะเป็นสูตรคูณ แล้วก็จะเป็นแบบ มาตราชั่งน้ำหนักนะฮะ สิบมิลลิกรัม เป็นหนึ่งเซนติกรัม นี่แหละเดี๋ยว ขอทำให้หมด หมดนี่ <laughs> หมดนี่ก่อน แล้วก็ยังมีอีกนะฮะเอ้ยทำขมวดคำศัพท์ก่อนไหม vocabulary blue blue book โอเค เดี๋ยวผมทำให้เสร็จทุกอย่างแล้วเดี๋ยวมารีวิวทีเดียวแล้วกันเนาะ เสร็จแล้ว ใกล้จะเปิดเทอมนะคะ ตอนนี้ผม เปิดเทอมวันที่สิบสี่นะ ก็อันนี้นะคะ ก็จะเป็นสมุดที่ อีกแล้วนะ vocabulary book คำศัพท์ P เสียทำหนึ่ง P เสียทำหนึ่งป นี่มันต้องเป็นปห้าทับหนึ่งแล้วใช่ไหม อันนี้มันกลายเป็นเลขสี่แล้วก็ห้าทีหลังอาจจะเป็น ปเสียทำหนึ่งปเสียทำหนึ่งปเสีย ปเสียทำหนึ่งเนี่ยนะ ก็ผิดไม่เป็นไรฮะ แต่อันนี้ไม่ผิดนะ สมุดทั้งหมดเนี่ยไม่ผิดนะฮะ เป็นนี่สมุดจดการบ้านไม่ผิด ไม่ผิด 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 โฟกัสสิ อ่า ไม่ผิด ต่อมา สมุด ปกหนา ไม่ผิด ต่อมา สมุดธรรมดาเล่มบาง ของใหม่ไม่ผิด เล่มบางของใหม่ อันที่สองไม่ผิด เล่มบางของเก่า ไม่ผิด ต่อไปนะก็คือจะเป็นสมุดภาษาจีนผมยังไม่แน่ใจว่าเหล่าชื่อก็จะให้เขียนเป็นเอ่มภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะ เพราะว่ามันมีทั้ง เพราะว่าเราบางทีเราชื่ออ่านภาษาไทยไม่ออกไง ก็เลย อะไร ต่อไปก็คือ help นะคะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะไปเขียนที่โรงเรียนนะ ก็คือมันผมเพราะปกติอะตอนป สี่อะผมจะใช้ปากกา เขียนข้างในนะคะ มันจะมีมันจะเป็นพื้นกระดาษธรรมดาไง ก็จะเขียนข้างในตรงนี้แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะ แล้วก็เวลาจดแนวข้อสอบผมก็จะมาเขียน หน้านี้ <laughs> ลงมาจดแนวข้อสอบนะฮะ ก็นั่นแหละ ต่อไป science ก็เหมือนกันนะ science ก็เขียนเอาปากกาเขียนด้านในนะ แล้วก็จดแนวข้อสอบก็ แค่นั้นแหละ โอ้โหไม่ทันทำอะไรเลยยับละ แล้วโซเชียลก็เหมือนกัน <laughs> ก็เขียนด้านในนะคะ แล้วก็จดแนวข้อสอบก็ ไม่ได้เลย จดแนวข้อสอบก็ ก็ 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 ก็เดี๋ยวต้องหาที่จดแนวข้อสอบด้วย ต้องหาที่จดแนวข้อสอบด้วยจริงๆ จดแนวข้อสอบเหรอ สวยละ จดตรงนี้ไปเลย <laughs> ไม่ไหนเห็นบ่ เนี่ยจดตรงนี้ไปเลยเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวตรงเนี่ยปกหนังสือไปเลยนะ นั่นแหละฮะทั้งหมดก็ประมาณนี้แล้วก็พวกสังคมพวกวิทยาศาสตร์ก็เรียบร้อยนะวันนี้ก็ เป็นอิสระ ถ่ายงานต่อ <laughs> โอเคแล้วสำหรับคลิปนี้ชอบกันหรือเปล่าเอ่ยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์และ subscribe ผมด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีฮะ บ๊ายบาย